เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
ครบรอบ 20 ปีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี 20 ปีแห่งความทรงจำก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ยุคใหม่ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เมื่อเช้าของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 สำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยองค์การบริหารไนท์ซาฟารี องค์การมหาชน จัดกิจกรรมครบรอบ 20 ปีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี และกิจกรรมให้อาหารสัตว์ โดยมีพลเอกโกศล ประทุมชาติประธานกรรมการองค์การบริหารไนท์ซาฟารีเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐพันธมิตรทางธุรกิจและบุคลากรองค์การบริหารไนท์ซาฟารีเข้าร่วมด้วยณสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้และการอนุรักษ์ธรรมชาติที่สำคัญของประเทศเดินหน้าสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ควบคู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสร้างคุณภาพและสร้างคุณค่าทางสังคมมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ในภาคเช้าจัดให้มีพิธีกรรมการบวงสรวง ต่อด้วยการทำบุญ และคณะผู้บริหาร มาให้อาหารสัตว์ มอบอาหารอร่อยๆผลไม้ต่างๆให้กับ สัตว์ในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ทานอิ่มจุใจตั้งแต่ตัวเล็กจิ๋วจนถึงตัวใหญ่อย่างช้าง นอกจากพลเอกโกศลแล้วก็มีนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นตัวแทนของผู้ว่าราชการร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
มันกรอบมากเลย มันกัดเองมันกัดเอง มันกัดเองได้ฟัน
ถ้ามันสั้นไปนี่ปล่อยเลยนะครับ
อันนี้แบบไม่มีไม้
ช้างมาจากจันทร์ เอางูก่อน
โอ้โห เขาส่ายหัวไปมานะ แล้วก็ทุกท่านคะ ถ้าหากว่าอยากจะป้อนอาหาร ป้อนต่อได้เลยนะคะ น้องช้างเหมาหมดแน่เลย ไม่หมดไม่ให้กลับวันนี้อิ่มแน่เลยนะคะ น้องช้างของเรา เพราะว่ายังมีผลไม้ผักต่างๆ เยอะมากเลย เขาชอบมากเลยนะคะ ผลไม้รสหวาน ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านค่ะได้ใช้เวลากับพี่ช้างกันไปก่อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีนับจากนี้ค่ะ ในช่วงนี้ทุกท่านยังสามารถที่จะเพลิดเพลินกับ
ขายไหมครับ ขายไหมขายได้ครับ กัดบ้าง กัดไปเมื่อวานละ
อยากให้ผอพูดถึงสัดส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาว่า สัดส่วนนักท่องเที่ยวไทยกับต่างชาติเนี่ย มันแตกต่างกันมากไหมคะในช่วงระยะ 20 ปีหรือว่าแนวโน้มค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าคนไทยก็เปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่ต่างชาติ20คนไทยประมาณ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 547-061-4948